ทนต่อเวทนาด้วยความเพียร ในขณะที่โยมสาธยายมนต์อยู่นั้น เวทนาก็ดี ทุกข์ก็ดี ที่มันคืบคลานในกายสังขาร ก็ขอให้ทน
และมีสติตั้งมั่นในพระอักขระคาถาที่โยมสวดอยู่
ความตายกับเวทนาที่ทนได้ยากนั่นแหละ อาการเดียวกัน เพราะเมื่อโยมมีเวทนามาก สติโยมนั้นจะเริ่มไม่ตั้งมั่น นั่นหมายถึงธาตุขันธ์ของโยมกำลังจะแปรปรวนกำลังจะแตกสลาย เพราะมันกำลังเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปแบบทีๆ มันจะไปบีบหัวใจโยม ดังนั้นโยมต้องกำหนดรู้และตั้งมั่นให้มาก ด้วยอำนาจแห่งฌานไปข่ม คือจิตเพ่งอยู่ในอาการนั้น เพ่งแล้วปล่อยแล้ววาง มันก็จะเกิดการเกิดขึ้นเกิดดับเกิดดับ เมื่อมันเท่าทันกันเมื่อไร อำนาจแห่งฌานมันข่มได้เมื่อไร โยมเท่าทันอารมณ์นั้นได้เมื่อไร ไม่กลัวมันได้เมื่อไร โยมจะขี่หลังเสือ เขาจะพาโยมทะยานออกไป คือจิตหลุดพ้นในชั่วขณะหนึ่ง ให้เห็นความเป็นจริงของสังขาร แต่ผู้ใดถ้ายังไม่พ้นอำนาจแห่งเวทนานี้ไปได้ ก็ย่อมถูกกดขี่ ถูกบดบังด้วยอำนาจแห่งอวิชชา
ไม่สามารถเห็นตามความเป็นจริง
เท่าทันในเวทนาในกายสังขาร หรือโทษภัยมันได้ เพราะเราไปยอมอ่อนข้อ หรือใจเรานั้นอ่อนแอจนเกินไป ดังนั้นกรรมฐานเราต้องมีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวพอสมควร นั่นคือมีความพอใจในความเพียรเสียก่อน บุคคลผู้นั้นจึงจะมีฤทธิ์ได้ นั่นเรียกว่าอิทธิบาทสี่